เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง คุณผู้ชมคนไหนดูขวัญฤทัยแล้วอยากมีพี่ชายอย่างพี่ก้องของยายขวัญบ้างคะ ก็ทั้งอบอุ่นทั้งแสนดีขนาดนั้น เรื่องนี้ต้องขยี้เกี๊ยก วัทธิกรหรือพี่ก้อง ซึ่งบอกว่าเป็นบทบาทที่ไม่ยากเลย เพราะดึง inner จากตัวจริง ที่สำคัญ ฝากมาถึงคนที่อยากมีพี่ชายที่แสนดีด้วยค่ะ
ก็ส่วนมากเขาก็เหมือนกับว่าเป็นดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบดูแลน้องเป็นแบบ green flag เป็นแบบป่าสีเขียวอะไรเงี้ยของเรื่องเนี่ยฮะ
เป็น safe zone
เป็น safe zone ใช่
ของน้องสาวอะไรอย่างงี้
ใช่ครับถามทุกคนนะฮะว่ายากไหมเหมือนถามประชดนะฮะจริงๆก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่า เราเอาความอบอุ่นของตัวจริงของเราอะจริงๆแค่20%มาเล่น กับบทก้องภพเองฮะจริงๆ
อันนี้พูดจริง
พูดจริงครับ
แล้วตัวเกี๊ยกเองอ่ะมีน้องสาวหรือเปล่าทำไมแสดงออกมาได้แบบว่าดูอบอุ่นอะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆเกี๊ยกมีน้องสาวหนึ่งคนครับเหมือนกันเลยก็จะอายุห่างกัน2 ปีครับ
เรียกว่าใกล้เคียงกับในละครไหมคะ
ใกล้เคียงกับในเรื่องครับแต่ว่าที่บ้านแม่ไม่ได้วีนอย่างนี้ <laughs> ไม่พี่ชายครับเพราะเป็นคนเป็นห่วงน้องเหมือนกัน
ห่วงน้องไหมคะในชีวิตจริง
ห่วงครับแต่ว่าไม่ได้ห่วงขนาดนั้นเนี่ยใช่
ห่วงนี่ห่วงแบบไหนคะ
ก็ถ้ามีคนมายุ่งกับน้องอ่ะก็ต้องสแกนให้ว่าผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยดีหรือเปล่า ต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆท้าทายกว่าที่คิดไว้ตอนแรกครับเพราะว่าไม่รู้เลยว่าตัวละครเนี่ยต้องเข้าไปบู๊ด้วยแล้วก็มีซีน drama เยอะด้วยคือตอนแรกเข้าใจว่า ก็อยู่บ้านมี part drama บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วมันในช่วงหลังๆอ่ะมันหนักเหมือนกันคือตอนเราอ่านบทเราตกใจว่าแบบเฮ้ยโหมันมีอะไรทำเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับแล้วก็มีที่ชอบก็คือได้เข้าไปบู๊เพราะว่าดูจากตอนแรกอ่ะมันดูเป็นตัวละครที่ไม่น่าจะเข้าป่าไปลุยกับใครเลยอะไรเงี้ยซึ่งช่วงท้ายสนุกมากครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงสาวๆที่อยากเป็นน้องสาวคะ
ครับผมก็ เป็นพี่ชายที่แสนดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นมากกว่าพี่ชายก็ได้ครับ
เป็นมากกว่าพี่ชายนี่เป็นอะไรคะ พูดมาเลยค่ะเกี๊ยก เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง